อันดับแรกเลยนะคะ แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกมาเป็นแบบนี้เนาะ จากนั้นตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย พอให้ไม่ ไข่ไม่ติดกระทะ จากนั้นเทไข่ขาวลงไปก่อนค่ะ ถ้าจะไม่พอนะ เบาไฟนิดนึงนะ เบาไฟนิดนึง ดูเหมือนว่าจะใกล้สุกแล้วนะ ก็ เทไข่แดงลงไปค่ะ โอ้ บุบบุบเลยบุบบุบ ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ห่อค่ะ ไม่ทันแล้วแตก จบข่าว